การมี maid คอยรับใช้ส่วนตัวนั้นเป็นอะไรที่สบายมากๆ แต่ในชีวิตจริงแล้วการมี maid มารับใช้เป็นสิ่งที่ยากมากๆสำหรับบุคคลธรรมดาอย่างเรา ไม่ว่าจะเป็น maid ที่สามารถทำงานบ้านได้ สามารถรับแขกได้ หรือจะเป็น maid ที่หน้าตาน่ารัก นุ่มฟู เห็นแล้วสบายใจนั้นช่างยากยิ่ง แต่ Epic Seven นั้นมีทางออกให้เราเสมอ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่หลงเข้ามาดูด้วยนะครับผม อยู่กับผม T One channel วันนี้เราอยู่เกม Epic Seven นั่นเองนะครับ เกมที่สามารถทำให้เราผจญภัยในโลกแฟนตาซีได้นั่นเองนะครับ โดยมีตัวละครสุดเท่แล้วก็น่ารักต่างๆนะครับ เป็นผู้ช่วยนั่นเองนะครับผม ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเนาะก็เป็นการตามหา maid นั่นเองนะครับ วันนี้ ก็เกมนี้นะครับก็เป็นเกมกาชาด้วยนั่นเองนะครับ ก็เราจะมาเปิดกาชากันนะครับผม ก็กาชาในครั้งนี้ก็เป็นเอ่อ limited กาชานั่นเองนะครับผมตัวละครที่เราจะเปิดในครั้งนี้ก็เป็นนี่เลยครับเนี่ย Laia นะครับผมก็ maid สาวในเอ่อ Mage Kingdom นะครับในช่วงนี้เนาะช่วงนี้ก็มีอีเวนต์ของเอ่อตัวน้องด้วยนะครับผม ก็สิ่งที่เราจะอัญเชิญได้ก็จะเป็นที่ขั้นพันธสัญญานั่นเองนะครับ ของผมมี แปดร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับอันเนาะนะครับ ก็จะแบ่งได้เป็นการอัญเชิญ ห้าสิบ ครั้งเนี่ยได้ประมาณ สิบเจ็ด ครั้งนะครับ แล้วก็อัญเชิญเอ่ออัญเชิญทีละห้าเนี่ยได้ประมาณ หก ครั้งนั่นเองนะครับผม ก็มี rate การ drop ของน้องด้วยนะครับผมน้องก็จะเป็นเอ่ออัญเชิญการันตีเนาะนะครับ กด หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งนะครับ ก็จะได้น้องมาใช้นั่นเองนะครับผมซึ่งนะครับซึ่งตัว เอ่อของที่ผมจะอัญเชิญเนี่ยไม่พอแน่ๆนะครับ ก็ตกประมาณ เอ่อได้ สิบเจ็ด กับอีกนิดๆนะครับ ก็ไม่พอนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะครับ หรือจะเกลือ แน่ๆนะครับ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ผมเรามาอัญเชิญกันเลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ ห้าสิบ อัญเชิญนะครับ ครั้งแรกกันดีกว่านะครับ ผมก็กดกันเลย ปึ๊บก็จะใช้ ห้าสิบ นะครับที่ขั้นพันธสัญญานะครับ ในการอัญเชิญ ก็ครั้งที่หนึ่งนะครับผม ถ้าไม่เลย หนึ่งร้อยยี่สิบ โลเนี่ยก็จะถือว่าดีมากนะครับผม ก็เปิดมาแล้วนะครับสีฟ้ามาเชียร์ ปรับเข้าให้ ถัดไป ฟ้า เดี๋ยวเดี๋ยวฟ้ากันทั้งแถบเลยทีเดียวครับ จังหวะนี้ อืม อืม สรุปแล้วครั้งแรกนะครับกินแห้วนะครับผมเนาะก็การอัญเชิญนะครับผมเนาะก็จะมีแบ่งเป็นสองอันใหญ่ๆเนาะก็จะเป็น ตัวละครนะครับ เป็นแบบนี้นะครับผมเนาะเป็นตัวละครนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นพวก artifact นะครับผมเนาะก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับเผื่อคนที่ยังเผื่อคนที่ไม่ได้เล่นเกมนี้นะครับผมเนาะก็เป็น artifact นะครับผมเนาะก็มีประมาณนี้นะครับแบ่งแบ่งออกเป็นสอง สองหมวดใหญ่ๆนะครับผมเนาะก็ต่อไปนะครับเป็นครั้งที่สองนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบโลเช่นกัน ห้าสิบโลสิไม่ใช่ร้อย เปิดไปแล้วมาแล้วสีทองนะครับผมสีทองเนี่ยก็จะเป็นพวกเอ่อห้าดาวขึ้นไปนะครับหรือจะเป็นตัวละครพิเศษนะครับตัวละครพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นสีเอ่อออกม่วงๆเนาะนะครับผม ต่อไป ปรับเข้าให้ อืม เรียบร้อยนะครับผมได้มาแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าไม่เกลือนะครับผมเนาะสำหรับน้อง Laia ของเรานั่นเองนะครับก็ หนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยใช้ไปประมาณหนึ่งร้อยที่ขั้นสัญญานะครับถ้วนนะครับผมเนาะ ก็ได้มาเรียบร้อยนะครับผมสำหรับน้อง Laia ของเรานั่นเองก็กดไปสองครั้งนะครับครั้งละห้าสิบเนาะ ถ้าเกิดได้ artifact เอ้า โอ้โหจบแล้วครับเนอะ เรียกได้ว่าคลิปนี้ก็ได้กำไรไปที่เรียบร้อยนะครับผมเนาะสำหรับน้อง Laia ของเรานั่นเองนะครับก็กดไปสองครั้งนะครับมาครั้งละห้าสิบนะครับก็รวมกันเป็นหนึ่งร้อยนะครับก็เรียกได้ว่า ได้มาใช้กันอย่าง เอ่อไม่คาดฝันนะครับผมเนาะก็ผมนึกว่าจะกดประมาณสักโหห้าร้อยนะครับกว่าจะได้อันนี้ก็กดประมาณหนึ่งร้อยได้มาแล้วนะครับผมเนาะสำหรับน้อง Laia ของเรานั่นเองนะครับ ก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ การกดหา maid น้อง Laia ของเรานั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าไม่เกลือนะครับผมเนาะก็สองครั้งนะครับครั้งละห้าสิบก็ร้อยหนึ่งนะครับผมก็เรียกได้ว่าคุ้มมากนะครับผมได้ทั้งตัวน้องเอ่อ Laia ของเรานะครับแล้วก็ได้ artifact ของน้องด้วยนั่นเองนะครับซึ่งเอ่อเป็นที่น่ายินดีนะครับสำหรับตัวผมเนาะนะครับผม ก็มีเท่านี้เองนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับผมเนาะสำหรับการกดหา maid ของเรานั่นเองนะครับถ้าใครอยากเล่นนะครับเกม Epic Seven นะครับก็ลองไปหาโหลดกันได้ใน App Store นะครับแล้วก็ Play Store นั่นเองนะครับผมก็มีให้เล่นกันแล้วนะครับก็เป็นเกมที่ค่อนข้างเก่านะครับแต่ก็มีความสนุกในตัวอยู่นะครับก็ลองไปหาเล่นกันได้นะครับก็ช่วงนี้ก็จะมีอีเวนต์ด้วยนะครับผมเนาะอีเวนต์ของน้อง Laia นะครับอย่างที่บอกไปเนาะก็เป็นอ่า Miracle Maid Kingdom นั่นเองนะครับเป็น เนื้อเรื่องนะครับแล้วก็เป็นการทำ quest เนื้อเรื่องอะไรประมาณนี้นะครับของน้อง Laia แล้วก็เอ่อเหล่า Maid Kingdom นะครับก็ลองไปหาอ่านกันได้นะครับหรือถ้าใครอยากเล่นก็ลองไปหาโหลดกันได้นะครับสำหรับเอ่อ Epic Seven ของเรานะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับคลิปหน้า สวัสดีครับผม